สวัสดีครับแฟนเพจ Facebook และช่อง YouTube ดูดาวเดือนอ่านเรือนดวงทุกท่านนะครับผมก็กลับมาพบกันอีกนะครับของคนลัคนาราศีกุมประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม ในเดือนพฤษภาคมเนี่ยนะครับผมนะก็จะมีเรื่องดีนะครับก็คือนะครับผมดาวนะครับผมดาวศุกร์เนี่ยนะครับผมนะครับ ยกเข้าไปเป็นเกษตรที่ ราศีพฤษภนะครับผมในภพพันธุแล้วนะครับดาวศุกร์เนี่ยได้รับแสง จากดาวพฤหัสไปด้วยนะครับผมดังนั้นเนี่ยดาวศุกร์ตรงนี้จึงค่อนข้างที่จะมีกำลังนะครับผมนะแล้วให้คุณนะครับผม กับ ลัคนา ลัคนาราศีกุมในเรื่องของภพพันธุนะครับผมนะครับแล้วก็นะครับผมยังมีดาวคู่มิตรของ ดาวศุกร์ก็คือดาว พุธนั่นเองครับที่อยู่ราศีพฤษภร่วมกันนะครับผม นะครับถามว่านะครับผมช่วงนี้เป็นยังไงบ้างของคนลัคนาราศีกุมนะครับผมลัคนาราศีกุมเนี่ยต้องบอกว่าพฤหัสทับลัคเนี่ยโบราณท่านว่าดีนะครับผมดีในเรื่องไหนดีในเรื่องของนะครับหนึ่งนะครับผม ผู้ใหญ่นะครับผม ให้การสนับสนุนนะครับอุ้มชูคุณนะครับแล้วก็จะมีผู้ช่วยเหลือด้วยนะครับผมนะครับผม สองดีในทางด้านไหนครับท่านว่าโบราณท่านว่าดีทางด้านครับ เทวดาคุ้มครองนะครับ เทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะคุ้มครองคนที่ลัคนา ราศีกุมซึ่งมีดาวพฤหัสทับ ลัคนาอยู่ซึ่งจะ อยู่ที่นะครับผมราศีกุมเนี่ยนะครับผมนะครับตั้งแต่นะครับผมตั้งแต่วันที่นะครับผม สี่ถึง ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับดังนั้นเนี่ยนะครับผม คนลัคนาราศีกุมเนี่ยทำอะไรในช่วงนี้จะมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนอย่างแน่นอนนะครับผมนะครับ แล้วมันดียังไงบ้างครับอาจารย์ครับผมนะครับเรื่องที่ดีเลยนะครับผมเรื่องที่ดีเลยนะครับต้องบอกเลยว่าถ้าดาวศุกร์ตรงอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับผมมันจะเป็นเรื่องของภพพันธุนะครับผมภพพันธุเนี่ยมันแปลว่าอะไรได้บ้างนะครับหนึ่งนะครับครับผมนะครับ หนึ่งนะครับ บ้านนะครับผม รถนะครับผม ที่ดินนะครับผม นะครับ สองเนี่ยก็คือเรื่องครอบครัวนะครับ คือนะครับใครที่อยากจะกู้เงินซื้อบ้านเนี่ยช่วงนี้ของคนลัคนาราศีกุมมีโอกาสซื้อได้นะครับ นะครับผมแล้วก็นะครับผมใครที่อยากจะขายบ้านช่วงนี้ก็เหมือนกันครับสามารถที่จะทำเรื่องขายบ้านมีโอกาสที่จะขายได้ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะครับแล้วเรื่องรถนะครับใครจะ ซื้อรถนะครับนะครับเปลี่ยนรถใหม่ขายรถเก่าซื้อรถใหม่เนี่ยในช่วงเดือนพฤษภาคมคนลัคนาราศีกุมเนี่ยมีโอกาสอย่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็นะครับผมนะ ใคร ที่นะครับมีที่ดินเนี่ยอาจจะได้นะครับผมมีการขายที่ดินได้หรือว่า ใครที่นะครับพ่อแม่พี่น้องอาจจะแบ่งที่ดินแบ่งมรดกได้ช่วงนี้โอโอกาสที่จะมีที่ดินนะครับผมได้รับอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเป็นไปได้นะครับเรื่องของครอบครัวนะครับผมครอบครัวเนี่ยก็คือนะครับใครที่มีปัญหากับครอบครัวช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีที่จะมีการเจรจา พูดคุยกันนะครับปรับทำความเข้าใจกันได้นะครับผมดังนั้นเนี่ยนะครับคนลัคนาราศีนะครับผมราศีกุมเนี่ยจึงโดดเด่นในสองเรื่องที่ผมว่ามานี้นะครับผม การแล้วเรื่องการเงินล่ะเรื่องการเงินเป็นยังไงบ้างนะครับผม เรื่องการเงินนะครับผมคนลัคนาราศีกุมนี่ต้องบอกก่อนว่ามันมีปัญหามาตั้งนานแล้วครับเพราะดาวเสาร์เนี่ยนะครับผม จะส่องแสงหรือเกณฑ์ไปนะครับผมนะครับ เกณฑ์ทระนะครับผมไปที่นะครับ ราศีที่สามก็คือราศีมีนนะครับผมราศีมีนภพกดุมภะนะครับผมก็จะมีปัญหาเป็นช่วงๆนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะเป็นประมาณสักนะครับเดือนนะครับผมนะประมาณสักเเดือนพฤศจิกา นะครับผมพฤศจิกาธันวานั้นก็มีปัญหามาแล้วครั้งหนึ่งนะครับช่วงช่วงนั้นช่วงช่วงปลายปีนะครับผมช่วงนี้ก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับอาจจะยังไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่นะครับผมนะครับเพราะว่าดาว ดาวเสาร์เนี่ยสองเกสองแสงไปภพที่สามแล้วยังมีดาวอังคารมาร่วมด้วยทำให้เรื่องการเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะติดขัดนะครับผมนะครับยังไม่ค่อยที่จะดีเท่าไหร่นะครับซึ่งการเงินเนี่ยถามว่าอาจารย์แล้วมันจะดีขึ้นเมื่อไหร่ต้องบอกเลยนะครับผม จะดีขึ้นหลังนะครับหลังเดือนเมษาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับหลังสงกรานต์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าขอโทษทีครับผมไปแล้วเนี่ย ดาวพฤหัสเนี่ยนะครับผมนะ จะโคจรขึ้นไป เป็นเกษตรนะครับเกษตรที่ ราศีมีนนะครับพฤหัสจรตรงนี้นะครับเมษานะครับผมนะครับจะเป็นวันที่สิบสี่นะครับ เมษายนนะครับ หกสิบห้า นะครับ สิบสี่ นะครับ ลืมไปครับผมว่า ลูกเพจผมมีเป็นคนต่างชาติพอสมควรนะครับ อาจจะจำว่าเป็น ปีคศสองพัน นะครับผม ยี่สิบสอง นะครับผมนะครับ ก็จะมีนะครับผมโอกาสที่เรื่องของการเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะ พัฒนาและเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะครับผมนะครับผม แล้วมันมีเรื่องอื่นไหมคือนะครับผมเรื่องที่สองนะครับผมนะครับ เรื่องที่สองก็คือนะครับผมเรื่องของการลงทุนนะครับผมนะครับดาวอังคารที่อยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นดาวอังคารที่อยู่เรือนของ ศัตรูนะครับศัตรูตัวนี้เป็นศัตรูที่ไม่ถาวรนะครับเป็นศัตรูที่นะครับดาวอังคารเนี่ยนะครับผมนะ ดาวพุธเนี่ยก็คือมองว่าดาวอังคารเป็นศัตรูแต่ดาวอังคารไม่ได้มองดาวพุธนะครับเจ้าราศีเมถุนเนี่ยเป็นดาวศัตรูนะครับดังนั้นเนี่ยจึงไม่เป็นศัตรูที่ถาวรนะครับผมการที่จะเป็นอย่างนี้ได้เนี่ยทำให้เกิดมีอุปสรรคแต่อุปสรรคที่มันมีอยู่เนี่ยมันไม่ใช่อุปสรรคที่ใหญ่หลวงอะไรมันยังพอมีการแก้ปัญหาได้นะครับภพปุตตะเนี่ยหนึ่งจะเป็นเรื่องของการมีบุตรนะครับสองคือเรื่องของการลงทุนนะครับผมสามคือเรื่องของบุตรบริวารนะครับ สี่คือเรื่องของการเสี่ยงโชคนะครับสี่เรื่องนี้การทำ อะไรก็ตามในสี่เรื่องนี้จะทำให้นะครับผมคนลัคนาราศีกุมเนี่ยพบอุปสรรคนะครับใครจะมีบุตรในช่วงนี้เนี่ยนะครับผมนะครับผมเน้นย้ำว่าให้อดใจรอนิดนึงนะครับประมาณนะครับประมาณประมาณช่วงที่ดาวอังคารนะครับย้ายลงมานะครับผมย้ายลงมาที่ราศีกรกฎก็จะเป็นประมาณนะครับประมาณวันที่ยี่สิบสองเดือนมิถุนายนเนี่ยอุปสรรคต่างๆก็จะผ่านพ้นไปประกอบกับดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์นะครับผม นะอ่ะเดี๋ยวงงนะครับ ดาวศุกร์เนี่ยนะครับผม นะครับ ย้ายนะครับผมย้ายมาที่ราศีเมถุนนะครับผมพร้อมกับดาวพุธนะครับซึ่งเป็นเกษตรนะครับผมนะครับก็จะทำให้ช่วงนั้นเนี่ยนะครับผมคนลัคนาราศีกุมเนี่ยเรื่องของการลงทุนเนี่ยจะเริ่มนะครับมีลู่ทางออกนะครับหลังจากที่เดือนพฤษภาคมเนี่ยมีปัญหานะครับแล้วก็นะครับใครที่อยากจะมีบุตรเนี่ยมีโอกาสที่จะมีบุตรได้นะครับนะครับเพราะว่าดาวที่มันลงมาตรงนี้เนี่ยมันได้รับแสง นะครับดาวของดาวพฤหัสเต็มๆเลยดังนั้นเนี่ย การที่จะทำอะไรตรงนั้นเนี่ยก็คือมีโอกาสอย่างแน่นอนที่จะ ประสบความสำเร็จในเรื่องของการลงทุนการเสี่ยงโชคนะครับผมรวมถึงการที่จะมีบุตรนะครับอยากจะมีลูกใครแต่งงานแล้วอยากจะมีลูกเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่ดีนะครับ เรื่องคู่เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์เรื่องคู่นะครับผมเรื่องคู่ครองเนี่ยคนลัคนาราศีกุมเนี่ยนะครับผมดาวพฤหัสเนี่ย นะครับที่เข้าตรงนี้นะมันส่องภพไปตรงนี้นะครับ ก็จะมีเรื่องของความรักเข้ามามีโอกาสไม่มีโอกาสนะครับเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยเป็นเป็นตัวแทนของดาวแห่งความรักเรื่องของการเงินนะครับผมนะเรื่องของ เอ่อความรักเนี่ยดาวศุกร์เนี่ยย่อม ส่งเกณฑ์มาด้วยนะครับในเรื่องของนะครับเรื่องของความรักดังนั้นเนี่ยคนลัคนาราศีกุมเนี่ยเรื่องของความรักมีโอกาสที่จะมีเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับผมนะแต่อาจจะยังไม่ลงตัวนะครับซึ่งการที่จะลงตัวได้นะครับผมต้องรอให้ดาวอาทิตย์นะครับผมเลขหนึ่งนะครับดาวอาทิตย์นะครับ มาจรเป็นเกษตรที่ ราศีนะครับผมราศี สิงห์ก่อนซึ่งดาวอาทิตย์ที่จะจรมาเนี่ยจะอยู่ช่วงระหว่างวันที่นะครับผมกลางเดือนวันที่สิบห้านะครับประมาณนะครับ สิบห้าเดือนแปดนะครับถึงสิบห้าเดือนเก้าประมาณนี้นะครับผมได้รับแสงจากอาทิตย์ดังนั้นเนี่ยเรื่องของความรักของคนลัคนาราศีพิจิกเนี่ยมีโอกาสที่จะมีในช่วงของเดือนสิงหาอันนี้ผมทำนายล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับเพราะว่า ท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะมีคำถามในใจว่าถ้ามันมีแล้วมันจะมีช่วงไหนนะครับถ้าเรื่องการงานนะครับ ก็ช่วงนี้มันมีโอกาสที่ดีขึ้นนะครับอย่างน้อยเนี่ยก็คือดาวพฤหัสทับลักษณ์เลยนะครับผมนะครับแล้วก็มีดาวศุกร์เนี่ยนะครับผมนะครับ ที่อยู่ตรงนี้นะครับผมนะ มันเกณฑ์ไปนะครับผมนะครับแต่ว่าเรื่องการงานเนี่ยมันจะโดดเด่นนะครับในเรื่องประมาณช่วงที่ดาวหนึ่งก็คือดาวอังคารนะครับดาวอังคารนะครับเข้าราศีสิงห์นะครับที่เร็วสุดนะครับผม นะครับผม หรือว่าอังคารที่จรเป็นเกษตรที่ราศีพฤศจิกซึ่งอยู่ปลายปีนะครับประมาณปลายปี ปลายปีหกสี่นะครับสองช่วงนี้คนลัคนาราศีกุมเนี่ยมีโอกาสที่จะได้งานหรือเปลี่ยนงานนะครับใครที่อึดอัดเรื่องงานเนี่ยก็ขอให้รอไปก่อนนะครับผมดังนั้นเนี่ยสรุปว่านะครับเดือนพฤษภาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม นะครับคนลัคนาราศีพฤษภเนี่ยโดดเด่นเรื่องไหนนะครับผม เรื่องเด่นเลยนะครับอ่ะเรื่องเด่นหรือเรื่องดีนะครับหนึ่งนะครับผม เรื่องบ้านนะครับผม รถนะครับผมแล้วก็นะครับผม ครอบครัวนะครับ สองนะครับผม คนช่วยเหลือผู้ใหญ่นั่นเองนะครับผมนะครับ คนช่วยเหลือนะครับ เรื่องด้อยคือเรื่องไหนบ้างนะครับผม เรื่องด้อยคือหนึ่งก็คือเรื่องของการลงทุนนะครับ อย่าเพิ่งลงทุนอะไรมากมายสองนะครับผม บุตรนะครับผมบริวารนะครับผมนะครับ สามคือการ เสี่ยงโชคผมเขียนว่าเล่นหุ้นแล้วกันนะครับ หวยแล้วก็หุ้นแล้วกันไม่ใช่หวยหุ้นนะครับคนละอย่างกันนะครับผมนะครับ สามเรื่องนี้ก็คือจะมีอุปสรรคแล้วก็สองก็คือนะครับเรื่องการเงินนะครับช่วงนี้ยังไม่ดีขึ้นนะครับต้องรอปลายเดือนนะครับก็คือเดือนมิถุนาเลยนะครับผมการเงินถึง ลัคนาราศีกุมถึงจะดีขึ้นนะครับผม ก็ขอจบคนลัคนาราศีกุมลงเพียงเท่านี้ครับ ยังไงชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ ฝากกดติดตามฝากกด subscribe คลิปดีๆกับโหราศาสตร์ทุกเดือนได้ด้วยนะครับผมทุกเดือนแล้วก็ทุกราศีด้วยนะครับผมวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ อย่าลืม กดติดตามกด Subscribe และ กดกระดิ่งเพื่อคอยแจ้งเตือนคลิปดีๆด้วยนะครับ